ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้าแยกเกาะยอนะก็คือห้าแยก เอ่อ น้ำกระจายนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ barrier ตรงกลางครับที่มีสีส้มนะครับ จะมีการสร้างสะพานนะครับ คืออัปเดตห้าแยกเกาะยอให้เป็นลักษณะ นะครับ ทาง เบี่ยงไปเลยนะครับ ทางขึ้น เอ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับสงขลานะครับ เกี่ยวอยู่ข้างล่าง คนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ คือขี่รถผ่านไปเลยนะครับห้าแยกเกาะยอนี้ จะทำให้การจราจรนะครับ น้อยลงแล้วก็ทำให้ผู้ สัญจรไปมาอำนวยความสะดวกนะครับ เพราะเป็นของ กระทรวง คมนาคมนะครับ ก็วันนี้ ครับก็วันนี้อัปเดตวันที่ สิบเอ็ด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะเอห้าสิบแปด นะครับ โทษทีนะครับ ก็ตอนนี้มีการอัปเดต สะพานนะครับ ข้ามห้าแยกเกาะยอไปนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง สอง นะครับ สามชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งก็คือมาจาก โรงพยาบาลสงขลานะครับ ตรงไป ขึ้นสวนสวนพร้าวครับ แล้วก็หรือว่าทางไป จะนะนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือ จาก สายเก่านะครับ สายเก่า สงขลาหาดใหญ่นะครับบายพาสตรงไปนู่นเลยฮะ ตรงไป นครนะครับ ก็คือไปที่ สะพาน โรงพยาบาลนะครับ สงขลา ถ้าสังเกตข้างหน้านะจะมีปั้นปั้นจันพวก เครนนะมายกของยกอะไรอยู่นะครับ แล้วก็บริเวณตรงกลางก็จะมีทำตอหม้อนะครับ ตอหม้อ เพื่อให้ง่ายต่อการตั้งวางสะพานนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อ๋อนี่นะครับ คนไหนไม่เคยมาก็ดูจากคลิปของผมนะครับ ว่ามีการ ทำไปถึงไหนนะครับอ่านี่ไอ้บ้องนะไอ้ทรงกระบอกนะฮะ คงจะเป็นตอหม้อนะครับ อืมนี่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับตอหม้อนี้ ทำได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วก็คงจะมีเอ่อเป็นเอ่อโลจิสติกนะครับ คือจะเป็นตัวต่อจิ๊กซอว์นะมาตั้งไว้นะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Google Plus ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ